มีอะไรบอกพ่อสิลูกตื่นมาทำอะไรลูก ไหนบอกพ่อสิ ตื่นมาทำอะไรลูกอึดอัดหรือเปล่า หนูอึดอัดหรือเปล่าคะ มีอะไรไม่ต้องยิ้มเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมภูริฟิล์ม Channel นะครับ เวลาตอนนี้นะครับนะก็ 5 ทุ่มกว่าๆนะครับ ก็ผมเองยังไม่ได้นอนนะครับนะนั่งทำงานอยู่ นะก็จะพามาดูน้องเบสนะครับ พอดีตื่นมานะ5 ทุ่มกว่าๆนี่นะครับ ตื่นมาทำอะไรลูกหิวนมเหรอ น้องหิวนมเหรอ ก็ตื่นมา หลังจากนอนไปพักใหญ่นะครับ มีอะไรบอกพ่อสิลูกตื่นมาทำอะไรลูก ไหนบอกพ่อสิ ตื่นมาทำอะไรลูกอึดอัดหรือเปล่า หนูอึดอัดหรือเปล่าคะ มีอะไรไม่ต้องยิ้มเลย นะมีอะไรบอกพ่อสิ หนูอึดอัดเหรอ จะอ้วกหรือเปล่าให้พ่อช่วยไหม มาเดี๋ยวพ่อช่วยนะน่าจะอึดอัดนะครับ เขาจะรู้เวลาอึดอัดเขาก็จะ ตื่นมาแล้วก็เดี๋ยวผมก็ต้องอุ้มเขาขึ้นเผื่อเขาจะเลอนะครับ โอเคเดี๋ยวพ่อช่วยนะลูกนะ มานี่มา มา 1 2 3โอเค นะครับ กลางคืนก็ตื่นมา แบบไม่ใช่ครั้งแรกนะครับเป็นบ่อยครับ <laughs> ถ้าไม่หิวนมก็ อาจจะอึดอัดนะครับเพราะว่า เขากินนม ไป แล้วก็เลอไปครั้งหนึ่งแล้ว นะพอนอนไปอาจจะรู้สึก อึดอัดได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องสังเกตนะถ้าเขา นะรู้สึกว่าไม่สบายตัวนะผมเองก็จะ เอาเขาขึ้นมานั่งสักพักหนึ่ง นะถ้าเขาไม่เรอก็วางเขาให้นอนต่อ ช่วงนี้นะครับ4 เดือนผมเขา ค่อนข้างจะร่วงนะก็บางลง อันนี้นะครับตั้งแต่ คลอดมานะครับก็4 เดือนกว่าแล้ว ก็ไม่ได้โกนผม นะไม่ได้ ยึดถืออะไรมากมาย นะครับก็เชื่อตามคำสอนของพุทธเจ้า คิดว่าเราคิดดีทำดีพูดดี นะก็ชีวิต ก็ไปในทางที่ดีได้ก็พยายามเลี้ยง ให้เขานั้นนะเป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมก็พยายาม นะเอาข้อคิดข้อธรรมให้เขา แต่ เขาจะนะรับเอาหรือเขาจะปฏิบัติหรือไม่อันนั้นก็เป็นเรื่องของเขา ก็ สงสัยนะเหมือนจะเริ่มหิวนมแล้วนะครับหิวนมไหมลูก ไหนอ่ะนอนกันนะ ปุ่ม อากาศค่อนข้างจะเย็นนิดหนึ่ง ถามดูซิว่าเป็นอย่างไรนะลองมาคุยกับเขาดูนะครับว่าเขาเป็นยังไง ไหนนะเป็นอะไร ให้ล่ะลูก นะให้พ่อเอาขึ้นไหม โธ่แกล้งนะเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ นะขี้เล่น เล่นเป็นแล้วนะครับ เห็นนะฮะทำเสียง <laughs> ตอนแรกคุณแม่เขาก็ตกใจว่าลูกเป็นอะไร อะไรคะ เขาขี้เล่นเหมือนกันนะครับเนี่ย4 เดือนขี้เล่นเป็นแล้วนะครับ มีลูกเล่นมีอะไรทำเป็นพูดทำเป็นโวยวายทำเป็นนู่นนี่นะตามภาษาเด็ก ดูดนิ้วเหรอหิวนมใช่ไหม หนูหิวนมหรือเปล่าลูก นะพอดีคุณแม่เขา พับผ้าอยู่นะครับ5 ทุ่มก็นั่งพับผ้าอยู่หลังจากที่ให้ลูกกินนมเสร็จแล้วก็น้องเบสนอนสักพักหนึ่ง คุณแม่เขาก็นั่งพับผ้าผมเองก็นั่งทำงานอยู่ พอดีน้องเบสตื่นพอดีเลย หิวหรือเปล่าลูกหิวมากไหม ไหนเรียกคุณแม่เขาเรียกแม่ได้นะครับเวลาให้เรียกนะแต่เรียกพ่อยังเรียกไม่ได้เรียกแม่ก็จะเรียกภาษาเด็กนะครับแต่เขาก็จะเรียกของเขา พ่อก็จะเรียกแต่มันเรียกไม่ถูก หิวแล้วนะครับลักษณะแบบนี้คือหิวนมแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาน้องเบสนะครับ นะไปกินนมคุณแม่ โอเคลูกเดี๋ยวให้คุณแม่เตรียมก่อนแป๊บหนึ่งคุณแม่เตรียมแล้ว เดี๋ยวพ่อจะพาไป ก็ผมเองก็จะต้องยกเขา นะไปให้คุณแม่ ครับไม่ต้องบ่นเดี๋ยวพ่อพาไปกินนมนะคุณแม่เตรียมพร้อมก่อน พร้อมยัง นะพร้อมแล้วเดี๋ยวคุณพ่อพาไปกินนะ นี่อาการของน้องเบสนะครับ ก็ตื่นมาตั้งแต่5 ทุ่มกว่าๆก็ตอนนี้ก็ ร่วมเกือบตี 1แล้วนะครับก็เมื่อกี้นี้ก็เอาไป กินนมแม่เสร็จแล้วแล้วก็เลยแล้วก็ นะคุณแม่ก็เปิดเนี่ยนะครับนะ เปิดรูปเขานี่นะครับนะที่อยู่ในทีวีนั่นแหละครับ นะให้ดูก็เขาเห็นรูปของเขาในทีวี นะอยากจะมาเล่นโมบายตรงนี้นะข้างๆโต๊ะ ทำงานผม นะก็คุณแม่เอามาเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเสียงกรีดร้องอย่างเงี้ยแหละนะครับผมเองก็ <laughs> ให้ถามว่าก็จะเป็นอะไรเขาก็นะครับกรีดร้องอย่างเงี้ย นะก็เรียกร้องความสนใจ นะอยากจะพูดอยากจะคุย นะครับตอนนี้ฟันใกล้ๆจะงอกแล้วนะก็คงจะคันเหงือกด้วยละมั้งนะครับนะ <laughs> อะไรลูก นะ กินนมแม่เสร็จแล้วก็นะ ดูตัวเอง ก็อยากจะมาเล่นนี่ คุณแม่เขาก็เอามาไว้ข้างๆโต๊ะทำงานผม พูดอะไรลูก อึดอัดอะไรหรือเปล่าลูก เวลาเห็นกล้องนะครับก็จะไม่ค่อยยิ้มนะครับแต่เวลาอยู่กับผมเนี่ยนะก็จะยิ้มเก่ง ฮะ อะไรลูก ไหนเล่นโมบายเล่นยังไง เล่นโชว์พ่อหน่อยสิ ไหน <laughs> เล่นยังไงเล่นโชว์พ่อ <laughs> เสียงกรีดร้อง ครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง PURIFILM Channel นะครับ ก็คลิปหน้านะครับผมเองนะครับมีอะไรจะมาอัปเดตนะ ในเรื่องของน้องเบสบ้างนะครับแล้วก็ชีวิต ครับนะ ครับ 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 ครับ